สวัสดีค่ะดีเจ ก็วันนี้เป็นการเรียนการสอนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะลูกก็จะได้เจอกับครูกิฟต์นะคะคุณครูนานาชาช่วยมากนะคะ เข้าสู่การเรียนการสอนออนไลน์อีกแล้วเนื่องจากเป็นช่วงระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ถือว่าเป็นรอบที่สามแล้วนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่การเรียนการสอนของเราก็จะต้องเดินหน้าต่อไปนะคะคุณครูก็จะทำหน้าที่ของคุณครูอย่างเต็มที่นักเรียนก็ตั้งใจเรียนแล้วก็จะได้มีแบบฝึกหัดส่งคุณครูในตอนที่เรากลับมาเรียนการสอนในห้องเรียนปกตินะคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาแรกในระดับชั้นป .หก ที่เราจะได้เรียนกันก็คือเรื่องของสมการนะคะซึ่งสมการเนี่ยครูยิปก็ได้เกริ่นไปคร่าวๆแล้วในตอนที่ลูกเรียนระดับชั้นประถมห้านะคะ ทีนี้พอมาเป็นป .หก เนี่ยเราก็จะได้เรียนเนื้อหาของมันอย่างเต็มที่นะคะ เข้าสู่ ความหมายของสมการก่อนนะคะ สมการก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่มันเป็นเครื่องหมายเท่ากับลูกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นเครื่องหมายเท่ากับเราจะไม่ถือว่ามันเป็นสมการ อย่างเช่นอะไรบ้างก็คือเครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า หรือแม้กระทั่งเครื่องหมายไม่เท่ากับเหล่านี้นะคะ เราจะถือว่ามันเป็นเครื่องหมายที่ไม่ใช่สมการนะคะ และมันเป็นอะไรล่ะ มันเป็นอสมการนะคะ ซึ่งอสมการเนี่ย ลูกจะได้เจอในระดับชั้นม.ต้นนะคะ ลูกก็จะต้องไปเรียนเรื่องของการแก้อสมการ แต่ระดับชั้นป .หก ของเราก็เอาแค่เรื่องของสมการเท่านั้นนะคะ อ่ะทีนี้สมการยังถูกแบ่งออกเป็นสมการที่เป็นจริงกับสมการที่เป็นเท็จ ทีนี้สมการที่เป็นจริงคืออะไร สมการที่เป็นจริงก็คือค่าของ ทางด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับ และก็ค่าทางด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับในสมการข้อนั้นมันมีค่าที่เท่ากัน เมื่อมันมีค่าที่เท่ากันทางซ้ายมือและขวามือ มันก็จะเป็นสมการที่เป็นจริง ส่วนสมการที่เป็นเท็จเนี่ยก็คือค่าของทางด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับกับค่าของทางด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับในสมการข้อนั้นมันไม่เท่ากัน มันก็เป็นสมการที่เป็นเท็จนั่นเองลูก อ่ะทีนี้หลังจากที่คุณครูอธิบายเกี่ยวกับความหมายของสมการและจุดสังเกตให้ลูกเห็นแล้วว่าสมการคือประโยคสัญลักษณ์ที่มันมีเครื่องหมายอะไรลูกเท่ากับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาพิจารณาว่าประโยคใดเป็นสมการนะคะประโยคใดไม่เป็นสมการมาดูข้อที่หนึ่ง สิบเอ็ดคูณสิบสองเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบสองเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นลูกก็แค่สังเกตตรงเครื่องหมายนะคะข้อที่หนึ่งมีเครื่องหมายเท่ากับแสดงว่ามันเป็นอะไรลูกสมการถูกไหมคะข้อที่สองมันเป็นเครื่องหมายอะไรคะน้อยกว่าแสดงว่ามันไม่เป็นสมการ ข้อที่สามเครื่องหมายประโยคสัญลักษณ์นี้เป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับแสดงว่ามันไม่เป็นสมการข้อที่สี่เป็นไหมลูกเป็นสมการข้อที่ห้าเป็นไหมคะไม่เป็นสมการ ข้อที่หก ไม่เป็นสมการ ข้อที่เจ็ดละลูกเก่งมากนะคะเป็นสมการและข้อที่แปดเป็นไงคะ ไม่เป็นสมการพอได้ไหมคะอ่าเก่งมากลูก อ่าค่ะและหลังจากที่ครูคิดบอกสมการมันถูกแบ่งออกเป็นสมการที่เป็นจริงกับสมการที่เป็นเท็จถูกไหมคะสมการที่เป็นจริงเนี่ยคือค่าทางด้านซ้ายกับค่าของทางด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับมันมีค่าเป็นยังไงกันลูกเท่ากันอ่าส่วนสมการที่เป็นเท็จเนี่ยก็คือค่าของทางซ้ายมือกับค่าของทางขวามือของเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยมันไม่เท่ากันมันก็จะเป็นสมการที่เป็นเท็จทีนี้เราจะมาแยกกันนะคะเรามาดูข้อที่หนึ่ง หนึ่งร้อยลบเจ็ดเท่ากับ หนึ่งพันลบเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยลบเจ็ดมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก เก้าสิบสามถูกไหมคะส่วน หนึ่งพันลบเจ็ดสิบ มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก เก้าร้อยสามสิบเห็นไหมคะค่าทางด้านซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับมีค่าเท่ากับเก้าสิบสามส่วนค่าของทางขวามือของเครื่องหมายเท่ากับมันมีค่าเท่ากับเก้าร้อยสามสิบมันเท่ากันไหมลูกมันไม่เท่ากันแสดงว่าข้อนี้เป็นสมการที่เป็นเท็จนั่นเอง อย่างเงี้ยค่ะได้ไหมลูกอ่าต่อกันที่ข้อที่สอง สองร้อยเจ็ดสิบหารโทษทีค่ะสองร้อยสิบหารเจ็ดสิบเท่ากับยี่สิบเอ็ดหารเจ็ดค่าของทางซ้ายมือมีค่าเท่าไหร่ลูก มีค่าเท่ากับ สามส่วนค่าของทางขวามือก็มีค่าเท่ากับสามเห็นไหมคะค่าทางซ้ายมือและค่าของทางขวามือของเครื่องหมายเท่ากับมันมีค่าเท่ากันตามเครื่องหมายเท่ากับแสดงว่ามันเป็นสมการที่เป็นจริงได้ไหมลูกอ่าไปต่อกันที่ข้อที่สาม สี่สิบคูณหกสิบมีค่าเท่ากับหกสิบคูณสี่สิบข้อนี้เราไม่จำเป็นที่ต้องหาค่าด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเราแค่มองว่ามันใช้สมบัติการสลับที่ของการคูณเห็นไหมคะสี่สิบคูณหกสิบเท่ากับหกสิบคูณสี่สิบก็ทำให้ค่าทางซ้ายมือและขวามือของเครื่องหมายเท่ากับมันเท่ากันโดยการใช้สมบัติการสลับที่ของการคูณอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสมการที่เป็นจริงส่วนข้อที่สี่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่คูณศูนย์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์นะคะ ส่วนทางด้านขวามือหนึ่งร้อยสามสิบสี่บวกศูนย์ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ทางซ้ายมือและขวามือของเครื่องหมายเท่ากับค่าเท่ากันไหมลูก ไม่เท่า ไม่เท่ามันก็เป็นสมการที่เป็นเท็จนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า สามร้อยห้าสิบหารหนึ่งก็มีค่าเท่ากับสามร้อยห้าสิบ ส่วนค่าทางด้านขวามือมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะหนึ่งคูณสามร้อยห้าสิบก็มีค่าเท่ากับสามร้อยห้าสิบ ค่าทางซ้ายและค่าทางขวาของเครื่องหมายเท่ากับมันมีค่าเท่ากัน แสดงว่ามันเป็นสมการที่เป็นจริง ถูกไหมลูก อ่า ต่อไปข้อที่หก สามสิบสองคูณสิบก็มีค่าเท่ากับสามร้อยยี่สิบ ส่วนค่าทางด้านขวามือก็มีค่า สามพันสองร้อย อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสังเกต สามร้อยยี่สิบ ก็ไม่เท่ากับ สามพันสองร้อย จึงเป็นสมการที่เป็นเท็จนั่นเอง ลูกขอแยกได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยลูก ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสมการที่มีตัวไม่ทราบค่านะคะ ไปดูความหมายของมัน สมการที่มีการใช้ตัวอักษรหรือว่าสัญลักษณ์อื่นแทนจำนวนลูก ซึ่งเราจะเรียกตัวอักษรหรือสัญลักษณ์เหล่านั้นเนี่ย ว่ามันเป็นตัวไม่ทราบค่าหรือว่ามันเป็นตัวแปรนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็มาพิจารณาว่าสมการในข้อใดเนี่ยมันมีตัวไม่ทราบค่าหรือว่ามันมีตัวแปรอยู่บ้างนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งเห็นไหมคะสี่สิบหารแปดเท่ากับแปดมีตัวไม่ทราบค่าหรือตัวแปรอยู่ในสมการนี้ไหมคะ เห็นไหมลูก อ่า ไม่มีนะคะ ไม่มีเราก็ถือว่าเป็นสมการที่ไม่มีตัวแปรถูกไหมคะ ส่วนข้อที่สองลูกเห็นไหมคะ สามสิบสองคูณกอไก่เท่ากับสามสิบสอง มีตัวไม่ทราบค่าหรือว่ามีตัวแปรอยู่ไหมลูก มี นั่นก็คืออะไรลูก กอไก่ เห็นไหมคะ กอไก่ เป็นตัวแปรของสมการข้อนี้ เพราะฉะนั้นข้อที่เป็นสมการที่มีตัวไม่ทราบค่าก็คือข้อที่สอง ส่วนข้อที่สามเห็นไหมคะ มีไหมลูก ดูดีๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ที่เขาใช้แทนในข้อนี้ก็คือเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ก็คือนี่ตามความหมายที่ยิบให้ไปเมื่อกี้สี่เหลี่ยมนี้คือตัวไม่ทราบค่าหรือว่าเป็นตัวแปร เพราะฉะนั้นข้อที่สามก็เป็นสมการที่มีตัวแปรนั่นเองนะคะ ข้อที่สี่มีตัวไม่ทราบค่าหรือว่ามีตัวแปรไหมลูก นี่คือตัวอะไรคะคอควายเห็นไหมคะ ไม่ว่ามันจะอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาหรืออยู่ตรงส่วนใดของสมการ เพราะฉะนั้นมันถือเป็นตัวแปรของสมการข้อนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคอควายก็ถือว่าเป็นตัวแปรของสมการข้อนี้ ข้อที่สี่จึงถือเป็นสมการที่มีตัวแปรเช่นเดียวกันนะคะ ได้นะลูกนะ อืม ค่ะก็เข้าสู่สมบัติของการเท่ากันเกี่ยวกับการบวกและการลบนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะการใช้สมบัติกันนะคะอ่ะมาดูสมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการบวกคืออะไรก็คือจำนวนที่เท่ากันสองจำนวนเมื่อนำจำนวนอีกจำนวนหนึ่งมาบวกแต่ละจำนวนที่เท่ากันผลบวกย่อมย่อมเท่ากันคืออะไรก็คือลูกเวลาพิจารณาดูอย่างนี้ค่ะอย่างเช่นสามบวกสองเท่ากับห้าเนี่ยมันเป็นสมการที่เป็นจริงเพราะค่าทางด้านซ้ายมือกับขวามือเนี่ยมันเป็นยังไงกันลูกมีค่าเท่ากันถูกไหมคะถ้าเกิดครูยิปนำจำนวนมาบวกอย่างเช่นเอาสี่มาบวกครูยิปก็จะต้องเอาสี่มาบวกเข้าไปทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับเพราะฉะนั้นเมื่อบวกกันค่าทางด้านซ้ายมือก็มีค่าเป็นเก้าค่าทางด้านขวามือก็มีค่าเป็นเก้าเพราะฉะนั้นค่าทางซ้ายกับทางขวาเมื่อมันเท่ากันมันก็เป็นสมการที่เป็นจริงนั่นเองนะคะต่อไปถ้าเป็นการใช้สมบัติเกี่ยวกับการเท่ากันเกี่ยวกับการลบบ้างเราก็มาดูนะคะจำนวนที่เท่ากันสองจำนวนเมื่อนำอีกจำนวนหนึ่งมาลบแต่ละจำนวนที่เท่ากันเนี่ยผลลบย่อมเท่ากันเหมือนเดิมอย่างเช่นสี่บวกสามเนี่ยมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ลูกเจ็ดด้านขวามือก็มีค่าเป็นเจ็ดซึ่งมันเป็นสมการที่เป็นจริงถ้าคุณยึดนำสอง เข้าไปลบทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยคุณยิปก็จะได้ค่าทางด้านซ้ายเป็นเจ็ดลบสองมีค่าเป็นเท่าไหร่คะห้าด้านขวามือก็มีค่าเป็นห้าค่าทางซ้ายมือและขวามือมันเท่ากันก็เป็นสมการที่เป็นจริงนั่นเอง พอได้นะลูกนะ ทีนี้สู่สิ่งสำคัญสำหรับเรื่องของสมการก็คือการแก้สมการหาค่าตัวแปรลูกทีนี้เรามาดูนะคะตัวอย่างที่หนึ่ง a บวกแปดเท่ากับยี่สิบเพราะฉะนั้นจากโจทย์ที่ให้มาเนี่ยมันเป็นสมการถูกไหมคะและก็เป็นสมการที่มี ค่าตัวแปรก็คือ a เราจะต้องทำการแก้สมการเพื่อหาค่าของตัว a ออกมาให้ได้นะคะมาดูวิธีทำกัน a บวกแปดเท่ากับยี่สิบนี่คือสมการของเรานะคะลูกจะเห็นได้ว่า a ที่เราอยากได้เนี่ยหรือเราต้องการหาค่าเนี่ยมันมีบวกแปดอยู่ถูกไหมลูกโดยบวกแปดเนี่ยเราต้องการที่จะทำให้มันหายไปหายไปทำยังไงเราก็นำแปดเข้ามาลบออกทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับนะคะเมื่อเราทำการเอาแปดมาลบออกลูกก็จะได้จากเดิม a บวกแปดลบแปดเพิ่มเข้าไปใช้สมบัติเกี่ยวกับการเท่ากันกับการลบเข้าไปทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับลบแปดด้านขวามือก็ลบแปดนะคะทีนี้เรามาดู a บวกแปดลบแปดบวกแปดกับลบแปดมันเป็นจำนวนตรงข้ามเพราะฉะนั้นตัดกันมันก็หมดนะคะด้านขวามือก็ยี่สิบลบแปดออกไปเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็ ทางด้านซ้ายมือจะเหลือเป็น a ทางด้านขวามือยี่สิบลบแปดก็มีค่าเท่ากับสิบสองทำให้ a มีค่าเท่ากับสิบสองทีนี้เรามาดูต่อ จากที่เราได้ a เท่ากับ สิบสอง มันจะถูกหรือไม่ลูกจะต้องทำการตรวจคำตอบเสมอนะลูกนะโดยการนำ สิบสอง ก็คือค่าของ a ที่เราหาได้เนี่ยลูกไปแทนค่าในสมการตรงนี้นะคะก็จะได้ a บวกแปดเท่ากับ ยี่สิบ ก็คือ สิบสองบวกแปดเท่ากับ ยี่สิบ ซึ่ง สิบสองบวกแปดเท่ากับ ยี่สิบ มันเป็นสมการที่เป็นจริงเพราะฉะนั้น สิบสอง ก็ถือเป็นคำตอบของสมการข้อนี้ลูกก็ตอบได้ก็คือเท่ากับ สิบสอง นะคะหรือเราจะใช้วิธีการย้ายข้างของสมการก็ได้นะคะอย่างเช่น a บวกแปดเท่ากับ ยี่สิบ เนี่ยครูกิฟสังเกตเห็นว่า a ของเรามันติดบวกแปดอยู่เราก็ย้ายจากบวกแปดเนี่ยไป อีกด้านหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับการย้ายไปเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเป็นเครื่องหมายตรงข้ามกับบวกก็คือลบนะคะหรือว่าง่ายๆก็คือเปลี่ยนเป็นจำนวนตรงข้ามกันจากบวกแปดก็เป็นลบแปดทำให้มันก็จะเหลือ a อย่างเดียวในด้านซ้ายมือ a เท่ากับ ยี่สิบลบแปดซึ่ง a ก็มีค่าเท่ากับ สิบสอง นั่นเองนะคะจะเห็นได้ว่าสองวิธีนี้มันมีคำตอบที่เท่ากันนั่นเองนะลูกนะ เดี๋ยวเราก็มาต่อกันที่ตัวอย่างที่สองนะคะกอไก่ลบหกเท่ากับ สิบสาม นี่คือสมการและเป็นสมการที่มีตัวแปรเราก็จะแก้สมการหาค่าตัวแปรซึ่งในข้อนี้ก็คือหาค่าของกอไก่นั่นเองนะคะ กอไก่ของเราติดลบหกอยู่เห็นไหมลูกเราใช้สมบัติเกี่ยวกับการบวกเข้าไปนะคะโดยการนำหกเข้าไปบวกทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับพอลูกนำหกเข้าไปบวกจากเดิมกอไก่ลบหกถูกไหมคะลูกก็นำบวกหกเข้าไปทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับ ลบหกกับบวกหกมันเป็นจำนวนตรงข้ามถูกไหมลูกซึ่งเราก็ตัดกันมันก็จะหมดนะคะก็จะเหลือเฉพาะกอไก่อย่างเดียว และด้านขวามือสิบสามบวกหกจึงมีค่าเป็นสิบเก้าทำให้กอไก่เท่ากับสิบเก้าและแน่นอนทุกครั้งก่อนที่เราจะตอบเราต้องนำไปตรวจคำตอบทุกครั้งโดยข้อนี้กอไก่ที่มีค่าสิบเก้าเราก็นำสิบเก้าไปแทนในสมการกลบหกเท่ากับสิบสามก็จะได้สิบเก้าลบหกเท่ากับสิบสามซึ่งเป็นสมการที่เป็นจริงใช่ไหมคะเพราะค่าทางด้านซ้ายมือกับขวามือเนี่ยมันเท่ากันดังนั้นเราก็ตอบได้ว่าข้อนี้คำตอบของสมการคือสิบเก้านั่นเองนะคะหรือเราจะใช้วิธีการย้ายข้างของสมการก็ได้อย่างที่ครูกิ๊ฟบอกเห็นไหมคะเราอยากหาค่าของกอไก่กอไก่ติดลบหกอยู่เรานำจำนวนตรงข้ามนะคะเข้าไปหรือว่าเราย้ายข้างเข้าไปนั่นเองนะคะจากลบหกก็กลายเป็นบวกหกทำให้เหลือกอไก่อย่างเดียวก็มีค่าเท่ากับสิบสามบวกหกก็คือสิบเก้ากอไก่ของเราก็มีค่าเท่ากับสิบเก้านะคะ พอได้ไหมลูก อ่านะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาถึงเรื่องของแบบฝึกหัดครูยิปก็อยากจะบอกเลยว่าถ้าระหว่างที่ครูยิปสอนไปเนี่ยลูกไม่ทันตรงไหนอยู่เวลาช่วงไหนลูกสามารถย้อนคลิปกลับไปดูเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเข้าใจที่มาและก็ รู้วิธีการแก้สมการให้ลูกแม่นยำก่อนนะคะจึงจะเริ่มทำแบบฝึกหัดนะคะโดยแบบฝึกหัดของครูยิปเนี่ยจะอยู่ในหนังสือเสริมทักษะคณิตศาสตร์ลูกอยู่ในหน้าที่หนึ่งเลยนะคะมันจะเขียนว่าบทที่หนึ่งสมการลูกเห็นไหมคะเนี่ยอ่ามันจะอยู่ในหน้าที่หนึ่งและลูกเปิดไปนะคะในหน้าที่สอง ถึงหน้าที่สี่เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ สมการให้ลูกทำการแก้สมการหาค่าตัวแปรแสดงวิธีทำให้คุณครูนะคะก็จะมีอยู่สองถึงสี่ก็คือสามหน้าหน้าสองหน้าสามแล้วก็หน้าสี่นะคะโดยแบบฝึกหัดเนี่ยลูกจะมาส่งคุณครูในวันที่เราเปิดเรียนปกติแล้วนะคะใครมีข้อสงสัยตรงส่วนใดนะคะสามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้หรือยกหูหาครูกิฟได้ที่เบอร์ที่ครูกิฟให้ไว้นะคะ แล้วยังไงก็ตั้งใจทำและเจอกันรักษาสุขภาพด้วยลูกโอเคบ๊ายบายค่ะ